จงจำไว้ว่า กำลังพลทุกนาย ในกองทัพบก เป็นทรัพยากรที่มีคุณค่ามากที่สุดของกองทัพ มีคุณค่ามากกว่ายุทโธปกรณ์ มากกว่ายานพาหนะ มากกว่าอาวุธใดๆทั้งสิ้น เพราะกำลังพล หรือทหาร เป็นคนที่ใช้อาวุธใช้ยุทโธปกรณ์ใช้ยานพาหนะเหล่านั้น ที่สำคัญ คือใช้บทเรียนจากการที่ไปฝึก จากการที่ไปตรวจสอบ นำมาขยายผลสร้างมาตรฐานที่ดีให้กับกองทัพบกต่อไปในอนาคต นี่คือสิ่งที่มีความสำคัญที่สุด ถึงบอกว่า กำลังพลที่ยืนอยู่ต่อหน้าผู้บังคับบัญชาทั้งหมด คือทรัพยากรที่มีค่ามากที่สุดของกองทัพบก